สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์เช้านี้โซนประมาณ หกหมื่นเก้าพัน เหรียญกว่าๆนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาวะของการ sideway ในกรอบแคบๆอยู่นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะได้ทำการเตรียมพร้อมวางแผน กลับไปทำการ backtest การเทรดของเรานะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็เริ่ม start backtest ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เลย แล้วก็ไล่มาจนถึงปัจจุบันทำหลายรอบมากทุก asset เลย เพราะตอนนี้เราโฟกัสกันประมาณ ห้า asset ได้นะครับ ก็มี Bitcoin นะครับ มี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีตลาดเซ็ตบ้านเรานะครับ มีในฝั่งของฮั่งเส็งตลาดจีนใช่ไหม แล้วก็ในฝั่ง silver ทองด้วย ซึ่งเดี๋ยวจะพูดคุยกันนะครับในเรื่องของการ backtest รวมถึงแนวรับสำคัญในแต่ละ asset ด้วย เพราะว่าออกข้างแบบนี้มีโอกาสลงในชุดหนึ่งได้ในฝั่ง Bitcoin นะครับ อ่าแล้วก็ข่าวเช้านี้เนี่ยก็จะมีด้วยกัน สอง เรื่องที่เห็นแล้วน่าจะมาพูดคุยก็คือเรื่องการซื้อเพิ่ม ในฝั่งของ Saji ซื้อ Bitcoin เพิ่มเข้าไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่า บี ที ซี แล้วก็ในฝั่งของตัว BitMine นะฮะคุณทอมลีก็ซื้อ eth เพิ่มอีกนะครับวันนี้นะครับก็น่าสนใจมากนะครับภาพรวมตอนนี้เรื่องมองในรูปคลิปครับ
เอ็กซ์ เอ็ม นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ เอ็กซ์ เอ็ม เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอให้เพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะข้อหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นใจกับทีมงานของเรานะครับและใครเข้าไปคุยต่อในไลน์แชร์ Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับ supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตคลิปนะครับแบบ weekly นั้นเพื่อเรื่องงานจัดพอร์ตส่วนตัวเองสามารถไปตามดูกันได้ แล้วก็ listing ในฝั่งของ asset เว็บสามเลยนะที่เราทยอยเพิ่มเข้าไปตอนนี้มากกว่า ห้าสิบ asset แล้วนะครับ ในฝั่งคลาสเรียนของเรานะครับ ตอนนี้มีด้วยกัน สอง อันนะครับ Begin to Win กับ Go Expert เพื่อนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่าง สอบถามรายละเอียดน้องแอดมินได้เลยนะครับ ซึ่งคลาส Begin to Win สอนให้กับเรื่องการปูพื้นฐานใหม่ทั้งหมดนะครับ Market Cycle Mindset Money Management วิธีการเทรดเบื้องต้น วิธีการ set up เงื่อนไขการเทรด วิธีการบริษัทในฝั่งการเทรดฟิวเจอร์ Bitcoin คริปโตทองคำนะครับ แล้วก็คลาส Go Expert จะเป็นเนื้อหา advanced เนาะสอนให้กับเรื่องการ Snowball การ short เพื่อจิ้งตลาด การมองกราฟแบบ Multiple Time Frame และการใช้งาน Option เบื้องต้นนะครับ ในฝั่งของตัวภาพรวมตลาดเช้านี้นะเพื่อนก็ยังเรียกว่าทรงๆอยู่ แล้วก็มีบางตัวที่ดีดขึ้นมา เช่น เอ็ม เค อาร์ นะครับในฝั่งของ ดับเบิลยู แอล ดี ไม่ ดับเบิลยู แอล ดี ดับเบิลยู แอล เอฟ ไอ นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเจาะเอาคอยกันด้วย จะเป็นตัวที่แบบผมส่องๆไว้แล้วกัน แล้วก็ดูแล้วน่าสนใจนะครับ ก็จะมาดูในฝั่งของพวกแนวรับกันนะครับ คราวนี้ในภาพของ Fear Index นะครับ อัปเดตเช้านี้ยังอยู่ในโซนของความ กลัวอยู่นะ เดี๋ยวขอดูก่อน Extreme Fear ต่อเว้ยนะทั้งๆที่สภาวะโครงสร้าง กราฟมันก็ยังอยู่ในกรอบที่มันค่อนข้างออกข้างนะครับนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องไปดูพวก funding rate นะว่า funding rate เป็นยังไง ถ้าเกิด ใน part ของตัว Fear Index มันลงมาแบบเจอแบบเจอก้นเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบจุด bottom ที่มันค่อนข้างต่ำมากแล้วเนี่ย ตอนนี้ ใน part ของ funding rate มัน ก็อย่างทรงๆหรือมีบวกและลบนะสลับกัน ผมเลยมองว่าตอนนี้สภาวะยังอาจจะเป็นการออกข้างหรือว่า sideway down อยู่ แต่ถ้าเกิดมันดีดขึ้นมาแรงๆ มีสภาวะของการแบบอยู่ดีก็ FOMO ขึ้นมาอาจจะเป็นเราอาจจะต้องหาจังหวะในการขายหรือ short นะครับ ซึ่งกรอบที่ผมมองว่าถ้าเกิดสมมติเป็นกรอบในการ short อาจจะแถวโซนประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน อะไรเงี้ย เจ็ดหมื่นแปดพัน อะไรเงี้ยนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เราจะพูดคุยถึงแนวรับกัน เพราะว่าการออกข้างแบบนี้มีโอกาสที่จะลงไปเจอแนวรับอีกรอบหนึ่งหรือว่าลงไปลักษณะของของการทำ bottom อีกรอบนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในภาพของเอ่อ long short liquidate นะครับ เก้าหมื่นกว่าคน สองร้อยกว่าล้านเหรียญ ที่พอร์ตระเบิดนะเพื่อนก็ ส่วนใหญ่จะเป็นในฝั่งขา S นะ เพราะตลาดมันก็ดิดๆขึ้นมาคนก็ยังมองลงอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ในฝั่งตัว heat map heat map ก็ยัง ด้านบนค่อนข้างหนาแน่นเลยแถวโซนประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ด้านล่างแถวประมาณ หกหมื่นแปดพัน ซึ่งถ้าดูจากสีแล้วกันนะ ผมว่าสีด้านล่างค่อนข้างเข้มกว่า เพราะนั้นมีโอกาสลงไป spike ด้านล่าง อีกรอบหนึ่งนะเออก็แต่ส่วนตัวผมมองค่อนข้างลึกนิดนึงนะ เพราะว่ารอบนี้อยากจะ อยากจะให้มันจบ bottom สวยๆอ่ะเพราะว่า โครงสร้างของการเกิด bottom เนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบมีลักษณะของการทำ divergence เกิดขึ้น แต่ตอนนี้ยังไม่มี divergence เลย ผมเลยคิดว่าน่าจะยังมีชุดหนึ่งนะครับแต่เราอาจจะอย่าไปติด trap ว่าเฮ้ยมันลงมาอีกรอบนึงแล้วมันจะไปต่อยาวๆนะตรงนั้นเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับถ้าคนกลัวอีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้ในฝั่งตัว Bitcoin Monthly Return เพื่อนก็ January ติดลบไป สิบ February เท่ากันเลยตอนนี้ สิบจุดเก้า นะครับ เรียกว่าโหดร้ายมากนะฮะ แล้วก็ใน part ของ Bitcoin เทียบกับบาทเนี่ยตอนนี้ สอง ล้านนะเพื่อน สองล้านหนึ่งนะ ใครจะเชื่อนะ ตอนนั้นผมบอกว่าตอน สี่ ล้านผมบอกว่าจะลงมาครึ่งหนึ่งไม่มีใครเชื่อเลยนะครับก็ลงมาแล้วนะฮะ ทุกอย่างมันเป็นไปตามโครงสร้างกราฟนะ คือจริงๆบางทีถ้าเกิดเราติด trap ในเรื่องของ emo เรียกว่าฟังฟังข่าวแล้วเราไปแบบใช้ emotion ผสมเยอะ เราจะเข้าไป buy ด้านบนใช่ไหม แล้วด้านล่างเนี่ยเราจะไม่กล้า buy แล้วนะแล้วก็เราก็คิดตอนนั้นบนเราก็คิดว่ามันไม่ลงมาหรอกเพราะว่าข่าวดีมันผสมเยอะ seller ยังซื้อเรื่อยๆใช่ไหมอันนี้ seller ก็ซื้ออยู่ตลอดนะ ล่าสุดก็มีข่าว seller ซื้อมาใช่ไหมเดี๋ยวขอดูเนี่ยเอ่อ MicroStrategy Michael Saylor เนี่ยเอ่อหรือว่า Strategy เนี่ยเออชื่อชื่อเดิมเขาชื่อ MicroStrategy นะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนมา Strategy ละ buy เพิ่มมาอีกหนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งสี่สองนะครับอ่าก็ตอนนี้เนี่ยเขาถือบิตคอยอยู่เท่าไหร่เออเดี๋ยวผมขอ refresh ก่อน เพราะว่าต้องดูตัว หนึ่งหนึ่งสี่เนาะหนึ่งหนึ่งสี่หกสี่สี่นะครับก็ห้าสิบ billion โอ้โห ลบอยู่มัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คูณไปเจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สาม ห้า ประมาณ สามจุดห้า billion ติดลบเนาะเออก็แปด ห้า สี่สิบเออสี่ billion ติดลบนะครับโดยประมาณนะตามที่ ข่าวเขาบอกมาเนี่ยห้า billion นะครับที่ unrealized loss นะครับอืมแล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือใน part ของตัว Tom Lee นะครับที่ยัง add on Ethereum เข้าไปเพิ่มอยู่นะครับซื้อไปเพิ่มอีก สี่หมื่น กว่านะครับในการ cast ในช่วง last week นะครับก็ผมว่าเขาน่าจะซื้อเรื่อยๆอยู่ตอนนี้นะฮะแล้วถ้าเกิดเรามาดูในพวกของ Bitcoin ETF เนี่ยก็น่าติดลบไหมขอ refresh ก่อนนะครับบวกไหมนะครับบวกนะวันที่หกนะน่าจะมีแรงช้อนเกิดขึ้น นะครับในช่วงที่มันเด้งๆอ่ะช่วงวันเด้งอ่ะวันเด้งเนี่ยเออวันที่หกเอ่อบวกขึ้นมาแล้วก็วันที่เก้าก็ยังมีแรงซื้ออยู่นะ อ่ะอัดซื้อเข้าไปนะก็มาจากหู ร้อยสามสิบกว่าจากทางฝั่งของ Grayscale นะครับอ่ะ โอเคก็ลองดูกันแล้วกันนะก็อยากให้ตลาดมันกลับตัวเร็วแล้วส่วนตัวผมรอสอง condition คือไม่เล่นแพงไปเลยก็คือเล่น over discount เล่นถูกนะครับ คราวนี้ในฝั่ง next เอฟ โอ เอ็ม ซี meeting ก็เดี๋ยวรอดูอีกมันสามสิบกว่าวันก็ยังไม่ได้มีนัยยะอะไรมากนะครับแล้วก็ข่าวภาพรวมตอนนี้ก็น่าจะค่อนข้างครบแล้วซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพูดคุยกันถึงแนวรับเพื่อนๆเพราะว่า หลายๆ asset ที่เราทำการเล่นเนี่ย บาง asset ขึ้นมาค่อนข้างดีเลยอย่าง S S Set ห้าสิบอะเซตอะตลาดเซตอะบ้านเราอะผมก็บอกเพื่อนตั้งแต่ตอนช่วงที่มันอยู่ bottom ด้านล่างแล้วนะครับว่าตอนช่วงกลับตัวนี้ต้อง follow ตามแต่ผมจริงๆผมซื้อ option นะ call option ตั้งแต่ด้านล่างจำมาตอนเนี้ยที่มันขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นไปเที่ยวเที่ยวเดินทางอยู่ต่างประเทศขึ้นมาประมาณพอร์ตขึ้นมาประมาณ ห้าเอ็กซ์ ใส่ไป เจ็ดแสน บวกมาสามล้านห้า คือใส่ไปขำๆนะตัว option ตรงนี้นะครับอืมเพราะว่ามันมีข่าวคลิปหลุดใช่ไหมคลิปหลุดที่กัมพูชาอย่างจำขึ้นมานะครับโหดมาก นะฮะแล้วตอนนั้นก็เป็นจุด bottom เลยตอนนี้ก็ยังขึ้นต่อตอนนี้ตอนย่อเนี่ยก็ต้อง follow buy อย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ใช่จังหวะของการ short นะเพราะว่าในฝั่ง อาร์ เอส ไอ ก็ strong มากนะครับไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องมาฝืนคิดว่าเฮ้ยของมันแพงแล้วต้องมา short นะ ย่อ L อย่างเดียวนะครับตอนนี้ตลาดเซ็ตนะครับอย่าเรียกว่าไปเล่นสวนเทรนนะครับน่าจะเหนื่อยมากนะครับแล้วก็ในพอร์ตของพวก ที เอฟ เอ อะไรผมก็บวกหมด growth หมด นะฮะแต่เราอาจจะเลือกตัวได้ไม่ค่อย effective เท่าไหร่ผมก็ไปนั่งแกะวิธีการวิธีการเอ่อเรียกว่าคิดในการเลือกอะตอนนี้รู้แล้วว่าต้องเลือกแบบไหนนะครับเพราะว่าตอนช่วงที่ตลาดมันดีดขึ้นมาเนี่ยตัวที่เราเล็งๆไว้แต่ไม่ได้เลือกเนี่ยมันก็จำขึ้นมามากกว่าที่เราถืออยู่ตัวที่เราถือประมาณเท่าหนึ่งได้ นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆในในห้อง Stock Talk นะก็สามารถเข้าไปตามใน Discord กันได้นะครับอืมคราวนี้เอ่อตลาดเซ็ตขึ้นมาตามที่เรามองไว้เลยก็ขึ้นมาจ่อ high ซึ่งผมคิดว่าเบรกแน่ๆตรงนี้น่าจะเบรกไม่ไม่กี่วันเนี่ยอาจจะมีการย่อก่อนนะครับถ้าดูจากเซ็ตปกติเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยเป็นแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันห้าร้อย กับ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยเป็นมุมมองที่เอ่อ divergence ก็ยังไม่เห็นนะคือถ้าเกิดเราเจอ divergence ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งว่าเราจะลด position อะไรก็ว่าไปแต่คนนี้มันออกอาจจะมีการออกข้างบ้างหรือว่าขึ้นมาอยู่จ่อด้านบนแล้วก็ออกข้างแล้วไปต่อผมว่า อาร์ เอส ไอ ก็ยังอยู่ในโหมดปกติมากๆนะครับอย่าไปคิดว่าของแพงแล้วต้องขายทิ้งต้อง short นะเออไม่ใช่อย่าไปติดภาพเก่าเวลาเราเทรดเนี่ยเรามองแค่กรอบข้างหน้าพออย่าไปติดภาพเก่าๆเนี่ยหรือว่าแบบเฮ้ยมันเคย sideway มานานมากมันไม่ไม่ได้แปลว่ามันจะ sideway ต่อแต่ถ้ามันจะมีภาวะในการที่จะ sideway ต่อให้เราเห็นเราค่อย action นะครับอืมคราวนี้ แนวรับตัวแรกก่อนเลยแล้วกันในฝั่งตลาดเซ็ตเนี่ยผมมองว่า ตัวภาพแนว ยอดตรงนี้ครับที่มัน break out มาเนี่ยน่าจะเป็นแนวรับละถ้ามัน drop ลงมา พันสามร้อย ตรงนี้เป็นจังหวะของการรับนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ลงมาปิด gap น่าจะออกข้างเฉย ดังนั้นผมเลยคิดว่ากรอบแถวโซนนี้น่าจะเป็นโซนที่แบบเล่นกรอบใหม่แล้วนะครับในฝั่งของตลาดเซ็ตถ้าลงมาไม่ควรเกินกล่องล่างนะครับไม่ควรเกินกล่องล่างตรงนี้นะครับเอ่อในฝั่งของ Bitcoin นะครับเอ่อ scenario ที่หนึ่งเลยนะครับผมขอดูก่อนเพราะเมื่อคืนผมเพิ่งเข้า silver ไป เอ่อในฝั่ง scenario ที่หนึ่งนะครับ scenario ของอ่า การมองเป็นการ drop เป็น zigzag นะครับลงมาเป็น A B C ตรงนี้นะครับซึ่ง A B C ตรงนี้เป็นชุดที่เรามองมานานมากแล้วแล้วก็พยายามหาว่าจุดเนี้ยจุดเนี้ยเป็นจุด A ไหมจุดนี้เป็นจุด A ใหม่หรือเปล่านะครับก็มองมันนี้เราไม่ได้มองว่าเฮ้ยมันจะ bullish บ้าๆแล้วต้องมาเล่น L บ้าๆอะไรเงี้ย <coughs> มี L เข้าไปยับนิดนึง นะครับซึ่งถ้าการเล่นชุดนี้เนี่ย C ของเราเนี่ยมันยังวิ่งอยู่นะมันก็อยู่ในภาวะของการทำโครงสร้าง wave C ให้จบนะครับซึ่งลงมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าซึ่งตรงเนี้ยเป็น wave สี่ที่ผมมองอาจจะเป็น wave สี่ที่แบบซิกแซกไหมหรือว่า wave สี่ที่ sideway แต่ส่วนใหญ่แล้ว wave สี่ที่เรามองที่เราเจอแล้วกันคือ wave สี่ที่ sideway อันนั้นสภาวะของการเกิดตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะ การวิ่งเป็น triangle นะครับ ที่ผมมองนะน่าจะวิ่งท่านี้แล้วก็จบสี่ตรงนี้แล้วก็ลงห้าต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แนวรับที่น่าสนใจมากนะครับของ บี ซี คือกล่องกล่องขาวนี้มันดูค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนเห็นคือโซนของการลักษณะของการซื้อแบบหนักๆเรียกว่าเป็นโซนของการแบบมองว่า ช้อนเก็บแล้วก็ทิ้งยาวอ่ะเออ แบบหนักๆนะครับแบบหนักๆนะเออสีขาวนี้นะฮะแล้วก็ ในภาพของการมองเป็นลักษณะของการที่ยังไม่จบนะครับในตรงนี้ยังไม่จบแล้วลงมาเป็น A ตรงนี้ คือถามเป็นไปได้ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้ลงห้าก็เป็นไปได้คือตรงนี้เป็นขา A ได้นะครับดังนั้นเนี่ยพอมันขายแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราเออเรากำลังเจออะไรเรากำลังเจอกับ B นะครับเรากำลังเจอกับ B ซึ่ง B ตรงนี้ถามว่าเหนื่อยไหมก็เออเหนื่อยนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นโครงสร้างที่เอ่อ take time แล้วก็ sideway แล้วก็ลงกลับมา new low ต่อนะครับดังนั้นเนี่ยขา C มันก็จะค่อนข้างไกลมากขึ้นนะครับเมื่อกี้ถ้าเราสังเกตขา C มันจะจบที่ ห้าหมื่น ถูกไหมเพราะฉะนั้นกรอบนี้เป็นกรอบที่ มีนัยสำคัญนะครับมากๆ แต่ในฝั่งของรูปแบบโครงสร้างนี้มันจะขึ้นให้คนรู้สึกโลภนิดนึงแล้วก็ลงกลับไปใหม่ ดังนั้นเนี่ยความโลภตรงนี้ที่มันผสมเนี่ยมันจะมีการ panic sell เกิดขึ้นผสมจากแรงตรงนี้ด้วยมันเลยทำให้มันลงลึกมากขึ้นนะครับมันไม่ได้มีแค่คนที่แบกด้านบนลงมาแล้วติดดอยลงมาถูกไหมแต่ตรงนี้มันมีคนที่ติดดอยใหม่แล้วลงแล้วลงต่อมันเลยทำให้มีมีแรงขายลงมาต่อ overshoot ลงมาดังนั้นเนี่ยการ overshoot แบบนี้ target อาจจะอยู่แถวโซนประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน อันนี้วัดจาก A แล้วลงมาเป็น C ตรงนี้นะครับ คราวนี้มาดูต่ออีกหนึ่งอันคือโครงสร้างที่หลุดไปแล้วนะครับคือขึ้นมาเป็น ending ก่อนหน้านะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ตรงนี้หลุดไปละแล้วตรงนี้ก็หลุดต่อดังนั้นเนี่ยไอ้ภาพเนี้ยผมจะให้เพื่อนเห็นภาพว่าพอมันหลุดภาพ ending อ่ะโครงสร้างของ wave ห้ามันน่าจะจบไปแล้วนะครับให้ไปดูเป็น case study ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยการเกิดมันอาจจะเป็นรายการลงลึกนะครับลงลึกนี้ต้องทำไงต่อเราก็มาดูว่า วิธีการดูผมนะเออคือผมจะพยายามหาจุดที่มันมีการกลับตัวของ divergence เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้มียังยังไม่มี เพราะ อาร์ เอส ไอ มันฉีกถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยการที่มันจะจบรอบเนี่ยมันจะต้องมี divergence อีกอีกชุดหนึ่งดังนั้นเนี่ยกล่องที่เรามองเห็นคืออาจจะเป็นแบบเส้นเนี้ยที่จะเป็นเส้น deadline ว่าอาจจะมีการแบบเกิดสภาวะยึกยักแบบนี้ แล้วก็ลงไปต่อไป divergence อีกรอบ อาร์ เอส ไอ จะเป็นยังไง อาร์ เอส ไอ ก็จะเป็นอย่างนี้ หน้าตาของ อาร์ เอส ไอ ก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้อันนั้นตรงนี้เป็นท่าที่ผมคิดว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ พอเรากะระยะในการสมความสมบูรณ์ของมันได้เนี่ย เราก็จะมาดูพวกแนวรับได้ละ ก็อยู่ใกล้ๆกันประมาณห้าหมื่นดังนั้นเนี่ยก็จะสอดคล้องกับพวกแนวรับพอดีตรงนี้พอดีเลยดังนั้นเนี่ยสภาวะของการวิ่งโครงสร้างตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของกรอบ sideway ที่มันใหญ่ๆนะครับ ผมกำลังคิดอีกท่าหนึ่งที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ก็คือตรงนี้จบสามใช่ไหมครับ แล้วก็วิ่งเป็นอ่า ending ภาพใหญ่แบบกว้างๆเลย กว้างมาหามาแบบมากๆเลยในการวิ่งเป็น sideway up อีกรอบนะครับ ก็คือ drop มาเป็น A B C D E อะไรเงี้ย แล้วก็วิ่งขึ้นเป็นหนึ่งสามสี่ห้าอะไรเงี้ยนะ ก็เรารอดูกันแล้วกันว่ามันตั้งลำให้ให้เห็นก่อนเห็นเห็นลำก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมามาวาดภาพ ending ใหม่นะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของกรอบที่เป็นตัวกล่องแนวรับ ที่มันค่อนข้างเป๊ะมากนะ ก็คือ trend line เนี่ยไม่ได้ใช้นานมากแล้ว แล้วไม่โคตรเป๊ะเลยนะครับ ก็คือมัน drop ลงมาเจอ test เปี้ยงปุ๊บดีดขึ้นเลยนะครับอันนั้นเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในแนวแนวต้านกับแนวรับในกล่องนี้ แนวต้านด้านบนนะครับ ที่ผมว่ายังเบรกยากมากคือตัวเลขแสนหนึ่งแล้วก็ด้านล่างแถวโซนประมาณห้าหมื่นเก้า ห้าหมื่นปลายๆนะครับก็คือถ้าเกิดมันวกกลับมาอีกทีนึงเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดที่เล่นแล้วคุ้มอ่ะเออเล่นแล้วคุ้มค่ากับหลายๆ scenario คือมันเป็นจุดที่เราสามารถ bet ได้ เรียกว่า bet แล้วกัน เพราะอย่างผมเนี่ยเออผมจะมาดูอยู่ประมาณ สามสี่ scenario ถูกไหมแต่ สามสี่ scenario เนี้ยมันดันเป็นตัวเลขเดียวกันดังนั้นเนี่ยตรงนั้นมันเป็นจุดคุ้มค่ามากๆ ที่จะเล่นแล้วถ้าเกิดมัน break out ก็คือ สามสี่ scenario นี้หลุดหมดอะไรเงี้ยนึกออกไหมเออนะครับอืมคราวนี้มาดูต่อนะครับในฝั่งของตัวเอ่อแนวนอนแนวนอนเรายังมองเหมือนเดิมนะเออคือจริงๆเนี่ยแนวนอนเรามองถูกตั้งแต่แถวโซนด้านบนละตั้งแต่ตอนช่วงที่มัน crack ตรงนี้มาเนี่ยแล้วผมปรับลดเปอร์เซ็นต์ของการมองขึ้นอ่ะแล้วก็เล่น follow S ลงมาใช่ไหมคือถ้าเกิดเราไม่สลับหน้าการเล่น follow S ลงมาเนี่ยเราจะไม่ได้ระยะตรงนี้นึกออกไหมครับเราจะไม่ได้ระยะตรงนี้เราจะเจ็บเต็มเลยนึกออกไหมเออหรือว่าแบบถ้าเกิดเราแบก position แบบฝืนๆแบบไอ้แม่งหลุดมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นต่อเดี๋ยวแบบอะไรเงี้ยโดนเต็มๆนะครับช็อตนี้เราจะแบบพอร์ตเราอาจจะวูบไปได้ประมาณแบบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจริงแล้วพอร์ต L ผมปิดไปตั้งแต่ เก้าหมื่นสามพัน แถวโซนนู้นเลยตรงนี้ตรงนี้ เก้าหมื่นสามพัน นี่ปิดไปแล้วถ้าเกิดไม่ปิดเนี่ยอย่างที่บอกเพื่อนๆแล้วก็คุยใน Discord ของเอ่อคุยในพอดแคสต์ของ Phenomena ลองไปฟังย้อนได้นะครับเป็นเนื้อหาที่ผมแบบกลั่นกรองรอบใหม่มาแล้วกันแล้วกันเนาะคือตรงนี้เราจะโดนอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมเปิดไปไซส์ประมาณสิบสองล้านเหรียญก็สี่ร้อยกว่า M ใช่ไหมจะโดนอีกประมาณเอ่อสามสิบสาม สิบสองก็ประมาณหนึ่งร้อย M ได้ จากดอกตรงเนี้ย เราก็ต้องไปขาย asset อื่นมาจะต้องไปขายหุ้นขายอะไรก็แล้วแต่มาเติม นึกออกไหมเอาเอาบิตคอยที่ ดี ซี เอ มามาตึงเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับก็จะโดนไปเพิ่มดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราลด การเสียทานจากการ loss มาได้ โดยที่เราทำตามแผนแล้วก็ switch การเล่นจาก L โดนตรงนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองแล้วก็ switch มาเล่น S อะไรประมาณนี้นะครับอืมอันนั้นเปอร์เซ็นต์ยังเหมือนเดิมนะในนี้มองเหมือนเดิมอาจจะมองแบบ sideway ลงต่อชุดหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อมาดูต่อนะครับในภาพของการเจอ เอส เอ็ม ซี เอส เอ็ม ซี ก็ win win fail fail แล้วก็ win ตรงนี้ได้มาหนึ่งอีกหนึ่งดอกนะครับอันนั้นรอ correction ขึ้นมาหาจังหวะในการ follow S ต่อคือถ้าเกิดเราดูใน part ของ เอส เอ็ม ซี มันจะอยู่แถวโซนนี้ครับอืม นี่ครับเนี่ยแนวต้านแนวต้านตรงนี้ไอแนวรับนี่แนวต้านเนี่ยพูดผิดเออเนี่ยอาจจะ correction มาแถวนี้แล้วแบบถ้ายืนได้ก็ยอมอะไรเงี้ย <coughs> ลบแดงนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับ ภาพของ เอ เอ็ม ซี จะเป็นแบบ รอ correction follow S ต่อนี่ครับประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดดูสภาวะของแต่ละ ซี โอ ยังมองลงเลยไหมยังมองลงดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องหาคือแนวรับหรือว่าจุดที่ ที พี ของขา S นะครับแล้วก็พยายามประคองเทรนเล่นไปเรื่อยๆนะเออสิ่งที่ผมแบบอยากเพื่อนลองทำดูคือตลาดมัน drop ลงมาเนี่ย สมมุติเราเราถือ Bitcoin เป็น main ในพอร์ตเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ตยูยุบไปกี่เปอร์เซ็นต์ ผมก็recheck พอร์ตตลอดพอร์ตผมยุบไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับอืม สมมติ let's say ผมมี สิบ เอ็ม ก็เหลือ เจ็ด เอ็ม นึกออกไหมดังนั้นเนี่ยเรายังชนะตลาดในในฝั่ง downtrend อยู่แต่อาจจะไม่ได้ cover ถ้าให้ดีเลยคือต้องไม่ loss เลยเลยคือแบบตรงนี้ you มีร้อยตรงนี้ you ก็ต้องมีร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม นะเออซึ่งมันยากมากนะมันยากโคตรๆนะครับอ่าคราวนี้ในฝั่งของ asset อื่นๆเมื่อกี้เซตเราพูดไปคร่าวๆแล้วแนวรับเราพูดถึงทองบ้างดีกว่า ทองนี้เนี่ยสิ่งที่ผมมองเป็นแนวรับสำคัญมากเลยคือ แถวโซนนี้ตรงนี้ไม่ควรกลับมาแล้วหรือว่าถ้ากลับมาเนี่ยก็จะเป็นสภาวะของการดึง sideway เพื่อขึ้นต่อยังมองขึ้นอยู่แล้วก็กรอบด้านบนเป็นจุดที่เราจะต้องทำการหาจังหวะในการ ที พี ซึ่งผมเข้า silver ไปละเมื่อคืนอัปเดตเพื่อนแล้วก็ทองเนี่ยผมว่าจะเข้าตอนเช้าว่าว่าเดี๋ยวจะเข้าเข้าไปอีกรอบหนึ่ง <coughs> ซึ่งในสภาวะของแนวรับภาพย่อยแล้วกันผมจะเจาะดูภาพย่อยเพิ่มในฝั่ง ซี เอช เนาะ ซี เอช ตอนนี้ผมมองว่ามันเขาไม่ควรหลุดเอ่อเดี๋ยวผมเขียนกองนี้ดีกว่า กองนี้ นี่ครับแถวๆนี้ ผมว่าเขาไม่ควรหลุดคือถ้าเกิด drop มาปุ๊บเจอแถวนี้ follow L ได้นะครับหาจังหวะในการเล่นเพื่อไป เอ่อ reward ในการ ที พี ด้านบนนะครับอันนี้คือในฝั่งทอง ซึ่งเอ่อเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนะเออ อัปเดตใน Discord อีกทีนึง นะครับอันนี้คือในฝั่งทองแล้วรับทองนะภาพย่อยภาพใหญ่ภาพย่อยแถวนี้ภาพใหญ่ตรงนี้นะครับ จบไปละก็เพื่อนที่อยากจะเข้ามาตามแจมในห้อง Discord เข้ามาตามแจมกันได้นะครับห้องกดระเบียบกดรับทราบตรงนี้แล้วก็เข้ามาแจมในห้องเว็บสามนะครับตรงนี้ เว็บสาม แล้วก็ใน part ของตัว Go Up นะครับ Go Up Member นะครับในนี้ แล้วก็มีห้อง Stock Talk ซึ่งเดี๋ยวน้องเขากำลังจะ adjust รูปแบบการ พูดคุยอัปเดตใหม่ในนี้นะฮะก็อย่าลืมเข้ามาแจมกันก่อนนะครับอืมคราวนี้ อีกหนึ่งอันนะครับที่น่าสนใจคือใน part ของตัวฮั่งเส็ง Index ซึ่งผมก็เล่นเหมือนกันเทรดเหมือนกันนะครับเทรดทุกตลาดเลย แต่ใน part ของ future จะฮั่งเส็งไม่ได้เทรด future เทรดแต่ spot แต่เราจะดูดัชนีฮั่งเส็งไว้ด้วย ตอนนี้ฮั่งเส็งมี divergence เล็กๆนะครับซึ่งผมคิดว่าเดือนนี้เดือนหน้าจะ sideway ออกข้างดังนั้นเนี่ยแนวรับที่มันไม่ควรหลุดเลยนะครับใน part ของภาพภาพมันแล้วกันคือตรงนี้กรอบนี้ครับไม่ควรหลุดดังนั้นถ้าเกิดมันอยู่ในสภาวะของการออกข้างดาวโจนส์ NASDAQ ยังไม่พังผมคิดว่าน่าจะน่าสนใจในการที่จะวิ่ง shoot ขึ้นไปต่อได้ฮั่งเส็งเนี่ยจุดที่ผม forecast คือแถวโซนด้านบนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้เลย ด้านบน ไปดูว่าด้านบนจะเบรกยังไงนะครับทำท่าประมาณไหนครับอ่ะในฝั่ง silver นะครับอ่ะ gold เมื่อกี้พูดไปละ silver นะครับ silver น่าสนใจเพราะว่า silver เนี่ยเอ่อ condition การเล่นของผมตอนนี้คือผมหาจังหวะในการเล่น L เล่นเข้าไปแล้วว่าไปแล้วแล้วคิดว่าถ้าวันสองวันนี้ขึ้นมา shoot มายืนได้นะครับ ขึ้นมายืนแถวเก้าเก้าสี่ได้เนี่ยมีโอกาสขึ้นต่อไป make new high ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ยืนหรือมันออกข้างแล้วมันแบบหลุดเทรนไปผมว่าจะโยน stop loss แต่ผมคิดว่ายังไงถ้าเกิดทองยังแข็งอยู่ทองไม่มีแรงขายแรงๆอ่ะผมว่า silver น่าจะขึ้นไป shoot ได้ ก็เป็นจังหวะเล่นที่ค่อนข้างดีนะครับขึ้นขึ้นยืนแล้วก็เรียกว่าหาจังหวะในการที่จะถือไป make all time high นะครับอืมตอนนี้อ่า asset ที่ยังไม่ได้คุยมี Ethereum นะ Ethereum Ethereum เนี่ย Ethereum ผมมองว่าแนวต้านตรงนี้ยังเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญอยู่นะครับหลังจากที่มันหลุดลงมาใช่ไหมแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ยัง strong อยู่ ยังฉีกอยู่นะผมเลยคิดว่า Ethereum น่าจะลงไปชุดหนึ่ง <coughs> นะครับ Ethereum ที่เรามองก็คือแนวนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้อะไรอ่าซึ่งจะทำให้ใน part ของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมีเขียนก่อนเขียนให้เห็นก่อนมี divergence เกิดขึ้นจากการทำ new low นะครับนี่อย่างเงี้ยก็หาวันในการเล่นเอาแล้วกัน ซึ่งเป็น low สุดท้ายนะไม่ควรหลุดนะครับแล้วก็วันนั้นมีเพื่อนขอโซมาอยากให้วิเคราะห์โซไปด้วย ดูซิว่าโซเป็นยังไงบ้าง โซส่วนตัวผมเนี่ย ผมมองว่าไม่ใช่จังหวะของการ S ละ คือเราอาจจะต้องหาจุดที่มันเป็นเรียกว่ากล่องกล่องสำคัญแล้วกันแถวๆเนี้ยนะครับในการเก็บเก็บสะสมนะเออคือกล่องเนี้ยตั้งแต่แบบสี่สิบลงมาหรือว่าหกสิบลงมาเนี่ยเป็นจุดที่อยู่อยู่อยู่ต้องทยอยเก็บเพื่อที่จะเล่นหรือเล่น bet กับ low นี้ในภาพใหญ่แล้วก็ถือยาวเลยนะครับอืมเป็นรอบเก็บรอบใหม่ คล้ายๆกับ <coughs> คล้ายๆกับช่วงกล่องนี้นี่ตรงนี้เห็นไหมด้านล่างตรงนี้ที่เราเคยคุยกันแต่นี้มันเป็นรอบใหม่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อมันจะเป็นมันจะเป็นลักษณะของหนึ่ง สองขึ้นมาหนึ่ง สองเมื่อขึ้นต่อแหละอะไรเงี้ยอันนี้เนี่ยตอนช่วงที่เราลด position คือช่วงด้านบนนะครับผมก็อัปเดตตลอดเนี่ยสองร้อยกว่าอยู่ต้องลด position ลด position รัวๆนะครับใครที่แบบไป follow L เนี่ยเหนื่อยนะตรงนี้นะ แล้วก็ เวลาจะเป็นบททดสอบว่าอยู่คิดถูกหรือเปล่านะครับ อืมเนี่ยเราลด spot ไปค่อนข้างเยอะ แล้วผมก็ได้เป็น short เนี้ยไปค่อนข้างเยอะละฮะก็เรียกว่าในฝั่งโซเนี่ยเล่นกำไรง่ายมากในภาพใหญ่ นะอืม เล่นแล้วก็ลงมามาหาจังหวะเก็บใหม่ก็เล่นภาพใหญ่ต่อนะเอออะไรอย่างนี้นะครับ อืมโอเค คราวนี้เอ่อ asset อื่นๆในฝั่งของพวก altcoin เออก็จะมีตัวที่แบบน่าสนใจก็เป็นพวกแบบพวกเหรียญมีมก็ยังพอพอได้นะ ตัวที่มันไม่ new low เงี้ย Hive เงี้ย อย่าดู Hive ดีเป็นไง new low มันไม่ new low ไหมครับเนี่ยตัวพวกนี้เป็นตัวที่เราแบบเลือกเล่นในในรอบใหม่ได้นะครับ ที่มันไม่ new low เงี้ยเนี่ยหนึ่งสองไม่ new low ใช่ไหมครับแล้วก็หาจังหวะ overshoot ลงมา overshoot แล้วก็ไปเจอพวกแนวแบบแนวรับสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยแบบ overshoot อ่ะยืนไม่ได้ ยืนไม่ได้หลุดยอม แต่ถ้ายืนได้เล่นอย่างเงี้ยนึกออกปะเพราะตรงนี้มันมี divergence เล็กๆ มันจะมีการย่ออยู่แล้ว ใช่ไหมเนี่ยเราแกะมาดูเดี๋ยวเจอ divergence เล็กๆใช่ไหมมีการย่ออยู่แล้ว จากนั้นเนี่ยถ้าย่อ Bitcoin ลงไปทำ divergence ตรงนี้ก็เป็นตัวที่แบบน่าน่าเล่นในการ overshoot ขึ้นไปนะครับอืมนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะให้ดูเหรียญไหนอะไรต่างๆ ก็พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอัปเดตให้ใน Discord ด้วยแล้วก็ใน part ในคลิปของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ถามว่าในฝั่งของคริปโตบิตคอยเนี่ยเป็นโอกาสที่เราจะต้องหาจุดที่เป็นแนวรับสำคัญนะเพื่อนดังนั้นเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่การ panic sell ไม่ใช่อะไรแล้ว มันเลยจุดที่เราจะต้องทำการ short ทำการ panic sell เอ้ยทำทำการเอ่อ bias ในฝั่งหน้า S แบบหนักๆไปแล้ว ก็คือแถวโซนด้านบนที่แบบเราเคยคุยกัน นะครับก็เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับใน Discord สามารถไปตามดูกันได้ครับสุดเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็อัปเดตตลาดภาพรวมกันเพื่อนแล้วก็พูดคุยถึงแนวรับใน asset ต่างๆกันนะครับเพื่อนเพื่อนเนี่ยสามารถไปเตรียมพร้อมกันได้นะครับอย่างเช่นตลาดเซ็ตนะครับก็มาค่อนข้างรุนแรงเลยตอนนี้ เราก็มีของกันเต็มเป๋าเลยนะแล้วก็ในฝั่ง Bitcoin Altcoin นะครับที่อาจจะต้องรอสภาวะของการ drop ลงไปทำ new low อีกรอบหนึ่งหรือทำขา ห้า off สี่ ให้มันจบนะครับก็มาพูดคุยถึงแนวรับที่น่าสนใจกัน แล้วก็ในฝั่งของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทองคำแร่เงินเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถเตรียมพร้อมไว้ก่อนได้เนี่ยเวลามัน drop ลงมาเราจะไม่มีความกลัวผสม ไม่ได้ใช้อารมณ์เข้าไป action นะครับว่าเฮ้ยเราจะไม่เข้าต่อรองอะไรเงี้ยเราก็จะกล้าที่จะ action ในช่วงจังหวะที่มันมี risk ที่ค่อนข้างต่ำเราก็มี reward ที่ค่อนข้างสูงนะครับก็เอาไปเป็นไอเดียกันหรือว่าใครเทรด asset ไหนอยู่ก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าใครที่ยังใช้งานในช่องหน้าต่างเป็นสมาดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อให้ชอบเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ